สวัสดีค่ะวันนี้มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ปีนี้พามาที่ไหนเนี่ย
ที่คาเฟ่ <laughs> ชื่ออะไร
<laughs> บอกไม่ถูก เพราะว่า
Marble อ๋อโอเค
เป็นคนเลือกเองนะคะ วันนี้ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
นี่นะคะก็เป็นร้านกาแฟที่หนึ่งนะ
อืม
อยู่แถวแถวศรีนครินทร์นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าหินอ่อนอะไรแบบนี้เต็มเลยนี่บรรยากาศข้างหน้าร้านนะคะ
อืม ครับ
วันนี้เราก็สั่ง ขนมแล้วก็กาแฟมานะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่อันนี้เป็นทาร์ตสตรอเบอรี่นะคะ ก็หน้าตาน่าทานนะคะ เรียกว่าข้างล่างเนี่ยมีอัลมอนด์ด้วยเดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยชิม แต่ว่าดูเข้ากับบรรยากาศวาเลนไทน์มากเลยนะ นี่เป็นสตรอเบอรี่นะคะสมูทตี้สมูทตี้ อันนี้เป็นกาแฟนะคะของ ที่รักนะคะ ก็จะเป็น Dirty Coffee นะโอ้ยเดี๋ยว หน้าตาดูดี
Dirty Coffee เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าข้างบนเป็นกาแฟร้อนแล้วก็ข้างล่างเป็นนมเย็น
อืม โอ
นี่เป็น
้
signature
ของที่ร้าน
ของที่ร้านลองดู
กาแฟเลอะเทอะ
<laughs>
ใช่ <laughs> อ๋อเออ ไงคะ
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
เออ
เจ๋งเลยเดี๋ยวฉันต้องลองกิน
เป็นไงอ่ะ
มันนมมันจะเย็นแล้วมันหวานหวานอะทีนี้มาเจอกับกาแฟ ขมๆข้างบนอะ มันนวลในปากอร่อยมากเลย
อืม อืม
อันนี้อร่อย
ชอบมากเลย
เฮ้ยนี่อร่อยดี
อืม
อร่อยนะ
ดีกว่ากาแฟเมื่อวานอ่ะ กินที่บ้าน
เออนี่ดีอันนี้ดี
อันนี้ละมุนมากขอบอกอร่อยไหม
เขาบอก เขาบอกเป็นสตรอเบอรี่เกาหลีใช่ไหมข้างบน
อืมใช่
อ้าว
แล้วก็ด้านล่างเป็นอัลมอนด์นะคะ
อืมอืม
ฮ่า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 
เหมาะ สำหรับวันวาเลนไทน์ซะนี่กระไร
ขอกินสตรอเบอรี่ อืม อร่อยฮ่าอร่อยฮ่า กินกับกาแฟอร่อย
ขโมยขโมย
อร่อยอะ ชอบ จัดเลยค่ะจัดเลยค่ะ
แล้วก็โอ้สามารถไหมเนี่ย
โอ้ ต้องกิน
เอาประมาณนี้แล้วกัน
จัดไป ดื่มนี่ก็จะราคาตั้งแต่60 70 80 90นะคะขึ้นไปเลยนะคะราคาไม่แพงมากนะคะขนมก็มีให้เลือกเยอะนะคะ แล้วมุมถ่ายรูปก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่าแล้วก็ไปถ่ายรูปกันดีกว่า นะคะวันนี้ก็อิ่มเอมกับบรรยากาศนะคะแล้วก็ ดื่มกาแฟทานขนมกันนะคะอย่างอร่อยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าหน่อยจะมารีวิวคาเฟ่ที่ไหนๆนะคะติดตามชมนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะที่ช่องอันนี้หน่อย Channel นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย ลูก โอ้ ดูเขาไม่สนใจ ทำอะไร เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เอา เจ้าเหมียว Marble เจ้าเหมียว Marble Cafe เหมือนหมีแพนด้าเลย หมีแพนด้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว
เหมียวแห่ง Marble Cafe นะครับ
เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว